ก็มีอีกคนหนึ่งครับ ก็ลูก 2 แล้วเหมือนกันนะครับอย่างปีเตอร์คอปไดเรนดัล
อืม อย่า
นะครับไอ้ทุยอยู่นะเยอะนะฮะ
<laughs>
หลังจากที่เคยสร้างวีรกรรมมาจนได้ฉายาว่าทุยทิ้งเมียมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะกลับตัวกลับใจได้แล้วนะฮะ
เคยทำให้ครอบครัวร้าวฉานเพราะหัวหน้าครอบครัวอย่างคุณพ่อดีแตกปีเตอร์คอปไดเรนดัลเก็บของออกจากบ้านตัวเองและทิ้งภรรยาพลอยพลอยพลันให้เลี้ยงลูก2คนน้องแพนเตอร์และพูม่าเองเพียงลำพังมานานเกือบ2ปีล่าสุดนักร้องเจ้าของฉายาทุยทิ้งเมียก็ฉีกยิ้มกว้างเปิดใจด้วยสีหน้าแจ่มใสว่าตอนนี้เขากับสาวพลอยหันมาคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เข้าใจกันมากขึ้นและยอมรับผิดที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกร้าวค่ะ
คือตอนนั้นผมก็มีความเป็นติสต์เนี่ยแหละครับสูงเนี่ยครับด้วยความเป็นศิลปินของผมทุกวันนี้ก็ยังมีครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพยายามคิดอะไรให้มันกว้างมากขึ้นนะครับพยายามเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้มากๆยอมรับว่าใช้เวลามากกว่าที่คิด แต่ว่าในที่สุดเนี่ยครับก็คือผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าที่ผมถอยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทิ้งนะครับคือจริงๆแล้วก็คือ ตอนนี้เนี่ยพอต่างคนต่างใจเย็นลงแล้วเราคุยกันได้มากขึ้นเนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยครับก็คือจะโฟกัสที่ลูกเพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับเขาได้มันทะเลาะกันแล้วผมไม่อยากทะเลาะต่อหน้าลูกเงี้ยครับแล้วผมก็บอกกับพลอยไว้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะเราคุยกันให้หมดเลยทีเดียวเลยดีกว่าอย่างเงี้ยให้มันจบไปแล้วจะไม่ต้องทะเลาะกันแล้วมันจะได้มีเวลาที่มันจะมาโฟกัสกับลูกได้ถ้าอยู่กันไม่ได้จริงๆเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำหน้าที่พ่อต้องทำหน้าที่แม่เนี่ยครับทำเพื่อลูกอะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งข้ามปัญหาที่มันมีระหว่างกันได้เร็วแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งเดินหน้าได้เร็วมากขึ้นเพื่อลูกนะครับ
ปีเตอร์ยังเผยอีกว่าเกือบ2ปีที่ออกจากบ้านไปเขาคิดถึงลูกเสมอและตกลงกับพลอยไว้ว่าถ้าวันไหนเธอไม่ว่างเขาพร้อมแตะมือดูแลลูกให้เองค่ะ
ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยผมก็เลยบอกว่าตอนนั้นว่า ถ้างั้นอย่างนี้ไม่ล่ะว่าช่วงที่แบบไปบินหรือว่าเหนื่อยหรือว่าจะนอนหรือจะพักอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเลี้ยงก็ได้
ก่อนหน้านี้เราหายไปนานแล้วพอเรากลับมาเจอลูกอีกครั้งอะค่ะปฏิกิริยาของลูกเป็นยังไงบ้าง
น่าจะต้องเรียกว่าคิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับวิ่งมากระโดดกอดปีนคอเป็นเรื่องเวลาน่ารักมากครับ ก็เขาก็ไม่ถามครับก็คือ เราก็บอกเด็กๆกันว่าแบบเดี๋ยวไปทำงานนะครับน้ำตาจีไหล <laughs> ผมว่าทุกคนต้องรู้ครับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยครับต้องเข้าใจ
ช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกอย่างดีที่สุดผิดกับความสัมพันธ์กับแม่ของลูกที่ปีเตอร์บอกว่าคงไม่มีวันกลับไปเป็นสามีภรรยาได้เหมือนเดิมอีกต่อไปและได้คุยกันเรื่องจดทะเบียนหย่าแล้วแต่ก็ไม่รีบเพราะเห็นว่าเป็นแค่กระดาษใบเดียวจะหย่าเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ